สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง baanfai channel นะครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือขอนแก้วเมืองห้วยทรายนะครับ วันนี้เรามีกำหนดที่จะเดินทางไปยังเมืองมรดกโลกหรือหลวงพระบางครับ วันนี้เราจะร่วมเดินทางไปด้วยทีมงานของแม่โขงเลเวอร์นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มต้นในการเดินทางครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปของท่าเรือเมืองขอนแก้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เรือของเรากำลังถอยตัวนะครับ เพื่อที่จะออกจากท่านะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบ 10 นาฬิกาครับ 9 นาฬิกา 40 นาทีนะครับ ว่าวันนี้เราจะใช้เวลาในการล่องโขงอยู่ประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับ การเดินทางวันนี้เราจะเดินทางด้วยเรือสำราญนะครับ แม่โขงเลเวอร์ครูซนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรือสำราญที่มีความสวยงามเป็นอย่างมากครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ที่จะร่วมการเดินทางวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของภายในตัวเรือนะครับ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ ก็นี่ก็คือเป็นบรรยากาศของภายในของตัวเรือเรานะครับ การเดินทางวันนี้นะครับ นักท่องเที่ยวเหล่านี้ก็จะได้ชื่นชมความงดงามของสองฝั่งโขงนะครับ การบริการของเรือครูซโบ๊ทนั้นนะครับ ก็จะมีอาหารการกินนะครับ มีไกด์นะครับ มีเครื่องดื่มนะครับ ในการบริการนักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ แล้วก็จะร่วมการเดินทางไปกับเราอยู่ประมาณ 15 คนนะครับ วันนี้ก็นักท่องเที่ยวเหล่านี้นะครับ ก็จะได้ท่องเที่ยวนะครับที่หมู่บ้านนะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างทางของการท่องเที่ยวด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับในการเดินทางล่องโขงนะครับ ด้วยสไตล์แบบ Luxury Cruise Boat นั้นนะครับ ท่านสามารถที่จะจองเรือนะครับกับทีมงานของแม่โขงเลเวอร์ได้นะครับ วันนี้ก็จะขออนุญาตนะครับ พาท่านชมบรรยากาศชมความงามวิถีชีวิตของผู้คนนะครับ ตอนนี้เรือของเรานะครับกำลังจะเริ่มต้นการเดินทางแล้วนะครับ จากท่าเรือเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วนะครับ ก็จะออกการเดินทางในเวลา 9 นาฬิกา 45 นาทีนะครับ ก็ใครที่อยากจะไปเยี่ยมเยียนเมืองมรดกโลกนะครับ หลวงพระบางนะครับ ซึ่งในปีนี้ทาง Lonely Planet นั้นนะครับ ก็จัดอันดับให้เมืองหลวงพระบางนะครับ เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวของเอเชียนะครับ ในทั้งหมดอยู่ 22 เมืองนะครับของเอเชีย หลวงพระบางก็มาอันดับ 1 เลยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของการออกเรือนะครับ ที่ท่าเรือเมือง ห้วยทรายนะครับ ท่าขอนแก้วนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นท่าเรือประจำเมืองนะครับ การเดินทางวันนี้เราจะใช้เวลาที่อยู่บนเรืออยู่ 7 ชั่วโมงครับ ก็ตามกันไปครับ เราจะได้พาท่านชมวิวทิวทัศน์ ความงดงามของสองฝั่งโขงครับ ในยามนี้น้ำโขงก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวที่ร่วมการเดินทางกับเราอยู่ 15 คนครับ ครับ ก็เดี๋ยวตามดูบรรยากาศโดยทั่วไปอีกครับ ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับของการออกเดินทางในวันนี้นะครับ เราก็จะมองเห็นท่าเรือขอนแก้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของริมฝั่งโขงนะครับ ของเมืองห้วยทรายในยามเช้านี้นะครับ ก็การเดินทางเรากำลังเริ่มต้นขึ้นครับ
ครับ สำหรับการเดินทางล่องโขงนั้นนะครับ ก็ถือเป็นไฮไลท์ที่สำคัญนะครับ ที่นักท่องเที่ยวทุกมุมโลกนะครับ ใฝ่ฝันที่อยากจะมาเดินทางล่องโขงโดยเส้นทางเส้นนี้นะครับ จากอำเภอเชียงของข้ามแดนที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 ครับ เพื่อจะเดินทางไปยังเมืองห้วยทราย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการเดินทางล่องโขงในวันนี้ครับ จุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวนั้นก็จะอยู่ที่เมืองหลวงพระบางครับ เมืองมรดกโลก ที่ทางยูเนสโกนะครับได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นเมืองมรดกโลกครับ การเดินทางด้วยเรือช้าไปยังเมืองมรดกโลกหรือหลวงพระบางนั้นนะครับ เราจะต้องใช้เวลาในการเดินทางถึง 2 วันกับ 1 คืนครับ นักท่องเที่ยวสามารถมีตัวเลือกที่จะใช้ในการเดินทางไปยังหลวงพระบางหลายเส้นทางครับ โดยเฉพาะทางเรือนั้นนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเลือกการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเรือโดยสารธรรมดาที่ออกจากท่าขอนแก้วเมืองห้วยทราย ทุกๆวันในเวลา 10 นาฬิกาครับ และนอกจากนั้นนักท่องเที่ยวยังมีทางเลือกอื่นที่สามารถเดินทางไปยังเมืองมรดกโลกครับ วันนี้ผมเลือกด้วยทริปการเดินทางด้วยเรือที่เป็นเรือสำราญ หรือเรารู้จักกันในนามของ Luxuly Cruise Boat ครับ ครับ วันนี้ผมเลือกการเดินทางด้วย Luxuly Cruise Boat นะครับ ซึ่งก็เดินทางมากับทีมงานของ Mekong River Cruise นะครับ ตลอดระยะเวลาในการเดินทางวันนี้นะครับ เราเริ่มต้นการเดินทางมาตั้งแต่ 9 นาฬิกา 45 นาทีนะครับ ก็คาดว่าในการเดินทางวันนี้เราจะถึงที่เมืองปากแบงนะครับ ซึ่งเป็นที่พักกลางทางนะครับ คาดว่าเราจะถึงที่นั่นประมาณ 5 โมงเย็นครับ ตลอดระยะของการเดินทางวันนี้นะครับ เราได้สัมผัสวิถีชีวิตของผู้คนที่ดำรงชีพสองฟากฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ได้เห็นความหลากหลายของชีวิตของผู้คนที่ดำรงชีพอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงตลอดระยะของการเดินทางครับ วันนี้เรามีเพื่อนร่วมการเดินทาง ซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะครับ ที่เดินทางมาจากทั้งทวีปอเมริกาและก็ทวีปยุโรป ร่วมการเดินทางมาทั้งหมด 15 คนครับ ก็สำหรับเรือสำราญหรือเรือแม่โขง Luxuly Cruise Boat นั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรือที่มีความสะดวกสบายนะครับ ให้บริการไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินครับ ก็มีเครื่องดื่ม มีอาหาร มีไกด์นะครับ แล้วก็ในการเดินทางครั้งนี้นะครับ ก็จะมีไกด์ที่จะพาเราเที่ยวนะครับ ตามหมู่บ้านต่างๆ ที่อยู่ริมฟากฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ใครที่ชอบเดินทางนะครับ แบบสะดวกสบายแบบมีระดับแล้วนะครับ ท่านสามารถที่จะเลือกการเดินทางด้วยเรือสำราญนะครับ ซึ่งก็จะออกจากท่าขอนแก้วนะครับ ในแต่ละสัปดาห์นั้นก็มีหลายเที่ยวพอสมควรครับ ในปัจจุบันนั้นนะครับ เรือล่องโขงจากเมืองห้วยทรายมายังเมืองหลวงพระบางผ่านเมืองปากแบงนั้นนะครับ ก็มีหลายประเภทที่เราสามารถที่จะเลือกใช้บริการนะครับ ถ้าหากว่าเรามีทุนน้อย เราก็สามารถที่จะเลือกการเดินทางด้วยเรือช้าแบบธรรมดานะครับ ซึ่งก็จะออกจากท่าขอนแก้วทุกๆวันนะครับ ในเวลาประมาณ 10 นาฬิกาเช่นเดียวกันครับ แล้วก็เราก็จะใช้เวลาในการนั่งอยู่บนเรือนั้นประมาณ 7 ชั่วโมงครับ ก็ช่วงเย็นๆ ประมาณ 5 โมงเย็น การเดินทางของเราก็จะไปสิ้นสุดนะครับ ที่เมืองปากแบงในเวลาประมาณ 5 โมงเย็นครับ ในการเดินทางในวันนี้นะครับ เราก็ถือว่าได้รับความสะดวกสบายเป็นอย่างมากครับ ก็ผู้คนบนเรือนั้นก็ถือว่าไม่มากนักครับ การเดินทางนั้นนะครับ ก็ทำให้เรามีความสุขมากพอสมควรสำหรับทริปนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ เราก็ถือว่าเป็นช่วงไฮซีซั่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดพีคสุดสำหรับการเดินทางล่องโขงนะครับ ในแต่ละวันนั้นนะครับ ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองผ่านแดนนะครับ ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 นั้นนะครับ ในทุกๆเช้าก็จะคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เร่งรีบในการเดินทางเพื่อที่จะเดินทางไปยังเมืองห้วยทราย แล้วก็ล่องโขงไปยังเมืองหลวงพระบางครับ ก็เราถือว่าเดือนธันวาสิ้นปี 2025 แล้วนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวหลายๆคนนะครับ ที่ได้วางโปรแกรมการเดินทางล่องโขงด้วยเส้นทางเส้นนี้ครับ แล้วก็นี่แหละครับ การเดินทางล่องโขงตลอดระยะเวลาถึง 7 ชั่วโมงนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่นักท่องเที่ยวนั้นนะครับ ก็จะได้สัมผัสวิถีชีวิตของผู้คนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ได้รู้จักแลกเปลี่ยนนะครับ เรียนรู้กับนักเดินทางที่เดินทางมากับเรือร่วมของเรานะครับ ครับ สำหรับระยะเวลาในการเดินทางวันแรกนั้นนะครับ เราจะใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมดอยู่ 7 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็เคยเอ่ยไปแล้วว่าเราจะถึงที่เมืองปากแบงนะครับ แขวงอุดมชัย ซึ่งถือเป็นเมืองที่พักกลางทางนะครับ ซึ่งเรือทุกลำนะครับ ไม่ว่าที่จะล่องโขงจากเมืองห้วยทรายก็ต้องมาพักค้างคืนที่นี่ แล้วก็เรือที่วิ่งทวนโขงมาจากเมืองหลวงพระบางนะครับ ก็จะมาพักค้างคืนที่นี่เช่นเดียวกันครับ สำหรับการเดินทางวันที่ 2 นั้นนะครับ การเดินทางนั้นจะมีระยะทางที่ยาวกว่าวันแรก เพราะฉะนั้นการเดินทางวันที่ 2 นั้นนะครับ เราจะต้องใช้เวลาการเดินทางมากกว่า 9 ชั่วโมงครับ แล้วก็กะว่าวันพรุ่งนี้เราจะเดินทางถึงหลวงพระบางในเวลาประมาณ 6 โมงเย็นครับ การเดินทางวันนี้นะครับ เราได้เห็นความงดงามของวิวทิวทัศน์นะครับ ความงดงามของแม่น้ำโขงนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็ถือว่าแม่น้ำโขงนั้นนะครับ ก็ได้ลดระดับลงมากพอสมควรครับ สำหรับโปรแกรมการเดินทางด้วยเรือ Luxuly Cruise Boat นั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรือที่อำนวยความสะดวก และก็เป็นทางเลือกใหม่สำหรับนักเดินทางนะครับ เพราะการเดินทางด้วย Luxuly Cruise Boat นั้นนะครับ ก็จะได้รับการอำนวยความสะดวกหลายๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน เครื่องดื่ม มีไกด์นำเที่ยวนะครับ แล้วก็เราก็จะมีจุดแวะพักสำหรับการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้นั้นนะครับ เราก็จะมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่เมืองหลวงพระบางครับ แล้วก็จะแวะเที่ยวอยู่ 2 จุดนะครับ ที่บ้านบ่อนะครับ แล้วก็แวะเที่ยวอีกหนึ่งจุดก็คือที่ถ้ำติ่งนะครับ ก่อนที่เราจะถึงเมืองหลวงพระบางในช่วงเย็นๆ ครับ การเดินทางวันนี้นั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดการเดินทาง แล้วก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ สำหรับนักเดินทางที่ชื่นชอบในการเดินทางด้วยเรือสำราญหรือ Luxuly Cruise Boat นะครับ ซึ่งก็ถือว่านักเดินทางนั้นนะครับ มีทางเลือกหลายๆ ทางที่จะเลือกในการเดินทางนะครับ ถ้าหากว่าเรามีกำลังในการซื้อมาก เราก็จะสามารถในการเดินทางด้วย Luxuly Cruise Boat นะครับ สำหรับเรทราคาในการเดินทางนั้นนะครับ ก็ทริปหนึ่งนะครับ ก็จะมีไม่ว่าจะมี 120 US ดอลลาร์นะครับ หรือว่า 140 US ดอลลาร์ 160 US ดอลลาร์ หรือมากจนถึง 240 US ดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเรามีความสนใจที่จะเดินทางด้วยทริปไหนนะครับ ถ้าหากว่าเรามีทุนน้อย เราก็สามารถเดินทางด้วยเรือโดยสารประจำทางนะครับ ที่ก็ออกจากท่าขอนแก้วเช่นกันครับ ในเวลา 10 นาฬิกา แล้วก็จะมาถึงปากแบงในเวลา 5 โมงเย็นเช่นเดียวกันครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการเดินทางด้วย Luxuly Cruise Boat นะครับ ได้พาท่านได้ชมความงดงาม ความสะดวกสบายของการเดินทางด้วย Luxuly Cruise Boat นะครับ ใครที่สนใจการเดินทางนั้นนะครับ สามารถเข้าไปชมในเว็บไซต์ Mekong River Cruise ได้นะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายก็ถือว่าไม่แพงครับ เพียงคนละ 160 US ดอลลาร์นะครับ ท่านก็จะสามารถมาสัมผัสความงดงามของแม่น้ำโขง ได้มาเห็นวิถีชีวิตของผู้คนที่หลากหลาย และได้มาเห็นบรรยากาศต่างๆของการสร้างเขื่อนต่างๆนะครับ ในแม่น้ำโขงนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชมที่ช่อง baanfai channel ครับ วันนี้เราเดินทางออกจากเมืองห้วยทรายกันมาตั้งแต่เช้านะครับ เราก็เดินทางมาถึงเมืองปากแบงก็ประมาณเกือบ 5 โมงเย็นครับ ก็ในโอกาสนี้จะขอเชิญชวนท่านนะครับ ได้ไปสัมผัสนะครับ ความงดงามต่างๆที่อยู่ในสองฝั่งแม่น้ำโขงก่อนที่เราจะเดินทางถึงเมืองปากแบงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ